ฝากก่อน
ค่ะ
ไปเลย
อ่ะกดเพย์แล้วนี่
ไหนอะโทรศัพท์
หยุดนั่งทับอยู่เปล่าพี่นั่งทับอยู่เปล่า
นานๆก็ได้ค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พอสามสิบเจ็ดแล้ว
มีใครอัดคลิปมาหนูไลฟ์ปะ
เนี่ย
ตีกันอะไรได้ปะ
ที่ถามเลยเรื่องที่บอสประกาศเรื่องออกมาแล้ว
ค่ะ
เรื่องความรัก อนุญาตให้มีความรัก ถ้าถามในแนววิชาการอิงฟ้ามี อิงฟ้ามีความรู้สึกยังไงการปลดล็อกในกฎครั้งนี้
หนูก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าปลดล็อกอะไรขนาดนั้นเพราะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่วันหนึ่งถ้าสมมติว่า เราจะมีความรักจริงๆก็คงจะบอกเขาตรงๆก็จริงๆในชีวิตจริงเขาก็ไม่ได้ห้ามเราแบบ ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแค่กลัวจะเสียเรื่องของงานแต่ว่าพอประกาศออกมาก็รู้สึกว่าโอเคหนูว่าน่าจะเป็นการปลดล็อกกับทางกับทางแฟนคลับมากกว่าว่าเออถ้าวันหนึ่งใครคนใดคนหนึ่งจะมีความรักแต่ว่าทำงานเราไม่เสียหายก็ก็ไม่ได้ผิด กฎที่ที่ที่เขาแบบแจ้งไว้เพราะจริงๆกฎอันนี้ไม่ได้อยู่ในสัญญามันเป็นการกฎที่เหมือนเขาตั้งขึ้นมาเพื่ออยากจะให้เราได้แบบโฟกัสกับงานมากกว่านะคะ
อืม อืม อืมอืม อืมแสดงว่าอิงฟ้าก็เข้าใจในสิ่งที่เขาขอมาว่าห้ามมีความรัก
เข้าใจหนูเข้าใจเพราะว่าบอสเขาก็อยู่ในวงการมานานเขาก็คงเห็นว่าหลายๆคนก็เสียงานเพราะความรักหรือว่าแบบได้รับความเสียหายหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงเป็นมุมมองในมุมมองว่าเป็นห่วงศิลปินในค่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมากกว่าแต่ว่าส่วนตัวหนูเองหนูรู้สึกว่าเราเองเราก็โตแล้วมันแบบยี่สิบเก้าแล้วอะไรเงี้ยถ้าวันหนึ่งแบบในสามสิบสามเอ็ดสามสองจะมีใครสักคนหนึ่งก็คงบอกเขาตรงได้แหละ
อืม อืม อืมอืมใน part ของเราถ้าย้อนกลับไปแล้วเข้าใจไหมกับสิ่งที่เขาตั้งมาว่าห้ามมีความรักห้ามมีความรักแล้ววันนี้มันรู้ว่าโอเคไหม
เข้าใจหนูอะเข้าใจว่าเขาเขามองในมุมมองไหนเพราะว่าส่วนตัวบอสเองก็คง
เอ้ยต้อง ต้องอีกปะ
เห็นคนที่เออเขาเรียกว่าอะไรอะผิดพลาดเรื่องของความรักมาเยอะก็คงอยากจะให้เราถ้าสมมติจะมีใครก็คงอยากให้เราแบบ
อีกปะ อุ้ย
โฟกัสเรื่องของงานกอบโกยในช่วงเวลาของตรงเนี้ยตัวเองให้ได้มากที่สุดก่อน
อืมด้วยความที่เราทำงานมานานการมีความรักมันมีผลกระทบต่องานถ้าเราไม่ความรักเรางานมันจะเสียหมายถึงว่า
อ่ะทำไมอ่ะ
ลูกค้าจะไม่ซื้อมันมัน ความรู้สึก
กดตัวเลยไปแล้ว
คือสำหรับหนูอะหนูอยากให้คนเขาเสพผลงานมากกว่าด้วยความที่เราสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กอะเรารู้สึกว่าสุดท้ายคือยังเชื่อมั่นในความความรักอยู่ดีว่าคนเราสามารถ
โอ้โอ้โอ้ ใช้ไม่ได้ละคลิปนี้
lucky in love lucky in game ได้แต่แค่เราต้องอยู่ในความพอดีหรือว่าอยู่ในจุดที่แบบเฮ้ยเรามั่นใจมากๆว่าคนนี้ดีจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันยังเป็นช่วงวัยรุ่นที่ถ้าสมมติเราจะมีแฟนเราจะมานั่งแบบ
แล้วก็ลงเอา ยังไง เห็นไหม
อืม
มาสู่สัมภาษณ์ส่วนถ้าสมมติมีงานแล้วเราได้สัมภาษณ์อ่ะไม่ได้อยากสัมภาษณ์เรื่องความรักเออว่าเฮ้ยตอนนี้เป็นยังไงคืออยากให้คนถามเราว่างานเป็นยังไงบ้างมีอะไรอัปเดตบ้างอะไรเรื่องเนี้ยมากกว่าแต่ว่าใครอ่ะก็หนีไม่พ้นเรื่องการ
มันจับยากอ่ะมัน ดัดยาก
เขาเรียกว่าชอบฟังในเรื่องของแบบ relationship ต่างๆอะไรเงี้ยส่วนตัวก็ยังโฟกัสเรื่องของงานมากกว่า
แล้วฟ้าคิดว่าการมีความรักมันมีผล
ทางนี้
ให้งาน
หนูว่า
เพราะมันก็มีผล
อาจจะเป็น target ของ
มีแก้ว
ของบางคนก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าก็อาจจะมีเขาเรียกว่าด้วยความที่เรามีคู่จิ้นอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะต้องแบบ target ที่เป็นในเรื่องของงานคู่หรือแฟนคลับที่มีทั้งเข้าใจและไม่เข้าใจแฟนคลับที่เข้าใจหนูก็จะมีที่แบบเฮ้ยอยากให้เราได้แบบเจอสิ่งดีๆคนดีๆถ้าสมมติว่าเราสามารถทำงานได้แล้วมีคนดูแลได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้ว่าหนูก็โตแล้วแต่บางคนก็จะมีที่เฮ้ยไม่อยากให้มีนะเดี๋ยวจะ
อืม
แบบเป็นห่วงนู่นนี่นั่นแบบค่อนข้างที่จะ
งงเลย ป้าแฟนคลับ
ละเอียดนิดนึงอะไรเงี้ยก็มี
อืม
แล้วกรณีที่เขาพูดตัวฟ้าเองได้มีการเคลียร์หรืออธิบายกับแฟนคลับบางคนเขาล่าสุดที่สัมภาษณ์ตอน
พี่หยกถือครับอิงฟ้า
เขาก็ค่อนข้างที่จะโมโหแล้วก็ยังโมโหอยู่ด้วยกับแฟนคลับ
อยู่อิงหลับ
เรื่อง
เรื่องอะไรนะ
เออ
เออ
เรื่องเกี่ยวกับแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าเออ ต่อว่าองค์กรต่อว่าบอส
คือหนูจะบอกว่าไม่ไม่ใช่แค่ทางบอสหรือองค์กรที่โดนส่วนตัวหนูโดนมาตลอดเราก็เคยโดนหมายถึงว่าตัวเราเองอ่ะเราก็เคยโดนเพราะแฟนคลับมีหลากหลายมีทั้งที่น่ารักและแฟนคลับที่อาจจะเป็นเด็กๆหรือกลุ่มคนที่ไม่เข้าใจอะไรเงี้ยก็มีเพราะเวลาที่หนูไม่ได้เสิร์ฟ moment หรือหนูไม่ได้แบบมี moment หวานๆเราก็เราก็โดนด่าฉ่ำเหมือนกันแต่หนูไม่ได้ออกมาแบบว่า take action เราพยายามแบบว่าโฟกัสในส่วนที่เป็นส่วนดีเพราะว่า แฟนคลับน้ำดีก็มีเยอะมากๆที่เราเห็นที่เขา
อืม
support ที่เขาแบบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งส่วนที่บอสเห็นอาจจะเป็นส่วนที่หนูอะเองก็
ผ่านเลย
ไม่สามารถควบคุมได้ซึ่ง ต่อให้เราออกมาพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาเอาไม่อยู่
ถ้าไม่มีถามจริงๆการที่เราโพสต์คำคมเขาเข้าใจกับสิ่งที่เราโพสต์ไหมเพราะฟ้าจะเป็นคน
คนก็เอาไม่อยู่ อะไรนะ
เออฟ้าเป็นคนคำคมอะไรอย่างเงี้ย
ชอบโพสต์คำคม เออแล้วคนที่กลุ่มเล็กๆเขาเข้าใจในสิ่งที่รู้สึกว่าเราแสดงออก
อ๋อ เขาว่ามองว่าหนูเป็น life coach อยู่แล้วอะก็เลยแบบว่าโอเคเหมือนแบบเวลาเราโพสอะไรก็มักจะได้เหมือนแบบฮีลใจบ้างกำลังใจบ้างหรือว่าเป็นช่วง
เออ
moment ที่เฮ้ยมีความรู้สึกเหมือนแบบนี้เหมือนกันมันจริงๆมันคือ
หรือมันคือความในใจ
target ที่หนูอยากจะให้โซเชียลของหนูว่ามันมีหลากหลายไม่ใช่แค่เรื่องของผลงานอย่างเดียวเราก็อยากให้มันมีคนคอมเมนต์คนแชร์คนอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราอ่ะก็จะดูกันหนูจะดูกันตลาดหลายๆอย่างอย่างเพจที่เป็นแบบเพจคำคมอะไรเงี้ยก็จะมี target ที่มันจะช่วยเปิดการมองเห็นได้ค่อนข้างเยอะเราก็หนูไม่ได้เอามาแบบวันนี้รู้สึกอะไรหรือว่าวันนี้เจออะไรแล้วเอามาลงส่วนมากคือเราจะเหมือนแบบเป็น feel แบบ life coach มากกว่า
อ่า
ลงไว้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่ส่วนมากคนจะโยงว่ามันคืออารมณ์ของฟ้านะตอนนั้นที่เราเจอเหตุการณ์เราเลยโพสต์
เข้าใจได้เข้าใจได้แต่มันก็นั่นแหละค่ะก็จะจะห้ามความคิดไม่ค่อยได้เท่าไหร่
เออเรื่อง เรื่องตอนเรื่องอะไร ถามไปดิ ถามไปดิ
ค่ะ
ในกลุ่มในด้อมของบอส เขามองว่าเอ๊ะ
เออแล้วหลายคนมองว่า
โยงถึงบอส
เออ
เหมือนโอกาส
เราได้เห็นบ้างไหมเอ่ย
หนูว่าก็คงต้องไปสัมภาษณ์เขา เพราะเราอ่ะก็
เออ
คนมาเองเลย
ตอบแทนไม่ได้แต่ถ้าให้ให้มองในมุมมองว่า
เฮ้ย แฟนคลับเลย
หนูเองก็ไม่ได้อยากให้ไปคิดว่าใครจะต้องมาแบบหมายถึงเรา
เออ
เพราะทุกคนเขาก็คงมีแบบเส้นทางเรื่องราวชีวิตแต่ละคนที่แตกต่างกันไปเพราะหนูก็ไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรในชีวิตประจำวันไหมหรืออาจจะเป็น feel เดียวกันที่เป็นเ life coach เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะทุกคนก็มีเขามี target ของเขาอันนั้นถ้าถามว่าหมายถึงเราก็คงอาจจะต้องสัมภาษณ์เขาแต่ถ้าหนูมองในมุมมองแบบจริงๆอะไร
อืม ไม่อยากให้โยง
เออแต่ส่วนตัวบอสเขาคงน้อยใจแหละด้วยความที่ตอนนี้เขาแบบสำหรับหนูนะหนูมองว่าเขาค่อนข้าง sensitive
อืม
และค่อนข้างจะอ่อนไหวพอสมควรกับกับ
อ๋อแสดงว่าเรารับรู้ความรู้สึก
ก็รู้ก็รู้ว่าเขาก็มีแบบน้อยใจก็คิดว่าเราแบบ
เพราะเมื่อกี้ที่สัมภาษณ์สามเจ็ดคือเปิดใจกันเปิดใจ
เขาก็คงน้อยใจแหละ feel เหมือนแบบว่าเออเราไม่ได้ไม่ปกป้องไม่รักองค์กรไหมไม่อะไรเงี้ยคือสำหรับหนูนะหนูว่าหนูยืนอยู่ตรงเนี้ยถ้าบอกว่าไม่รักองค์กรคงไม่ใช่เพราะเราตัวเองทุกอย่างเพื่อที่จะ
เพื่อองค์กร
เป็นเรียกได้ว่าเป็นหน้าเป็นตาของของของทางแบบมิสแกรนด์เพื่อให้
นี่ไงสุดอะพูดถึง
gen ต่อๆไปอ่ะเขาได้มีพื้นที่เรื่อยๆเรื่อยๆในในสื่อหรือในวงการอะไรก็ตามอะไรเงี้ยแต่มันเป็นสิ่งที่ควบคุมยากจริงๆในสิ่งที่มันเกิดขึ้น
อืม อืม
ก็คงอาจจะต้องมีการ
ใน ใน part ของเป็นลูกสาวคนโตเราฮิวใจพ่อเรายังไงบ้างเพราะว่าเมื่อกี้สับคือคือน้อยใจตลอด
น้อยใจตลอด
น้อยใจรู้สึกแบบว่าน้อยใจจนถอยหลังปกติต้องเดินหน้านี่ถอยอย่างเดียวเลย
ก็คงเขาก็คงเจอเอ่อข้อความที่คือหนูก็ไม่รู้ไงว่าไอ้ที่เขาเห็นนะเขาไปเห็นเลเวลเยอะตรงไหนแล้วก็อาจจะเจอคำพูดที่
ที่ใจตรงไหน
ที่ก็ต้องยอมรับว่าตอนนั้นที่มีมีดราม่าขึ้นมาเนี่ยก็มีกลุ่มที่แบบใช้คำรุนแรงจริงๆรุนแรงถึงคำที่เป็นคำหยาบเลยก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนคนที่แบบแนะนำดีๆก็มีแต่ว่าเขาคงอาจจะไปเห็นส่วนนั้นแล้วรู้สึกว่าเอ่อน้อยใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนตรงนี้เราก็คงอยู่เป็นครอบครัวเวลาที่เขาโดนอะไรแล้วก็อยากให้เหมือนแบบ
อืม
ศิลปินออกมา take action แต่ว่าบอสเขาอาจจะอาจจะไม่ได้
อืม
get feel ของเราว่ายิ่งเรา take action ยิ่งไปกันใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
อืมยิ่งมาตาม
มันจะยิ่งใช่เพราะหนูรู้สึกว่า วิธีการจัดการคงคงไม่เหมือนกันสำหรับเรารู้สึกว่าเราก็จะเลือกโฟกัสในส่วนที่ดีมากกว่า
เออ
เออใช่เพราะเหมือนยิ่ง take ยิ่งไปใหญ่อะ
แต่ถ้าเกิด อืม แต่ถ้าเกิดต่อจากนี้ถ้าเกิดมีอะไรแบบนี้อีกเหมือนว่าเหมือนบอสก็โดนด่าบ่อยๆเข้าเราจะพร้อมที่จะปกป้องเขาไหมอ่ะ
จริงๆหนูก็ปกหนูก็ปกป้องอยู่แล้วนะคือเราคือวิใช่คือปกป้องทั้งองค์กรอยู่แล้วอะเราแต่แค่วิธีการปกป้องของเราอะมันไม่ได้เป็น
ปกป้องทั้งบอสทั้งองค์กร
feel แบบว่าหยุดนะ
การแสดงออกของแต่ละคน
ห้ามด่านะห้ามว่านะห้ามอะไรอย่างเงี้ยเพราะถ้ายิ่งหนูทำแบบเนี้ย
เออ
ยิ่งลามทุ่งเลยมันมัน
ยิ่งกลุ่มเล็กๆจะยิ่งใหญ่ขึ้น
มันยิ่ง ใช่มันยิ่งไปกันใหญ่แล้วสุดท้ายคือเราก็ผู้บริโภคดีๆอะ มีเรากลัวแบบผู้บริโภคจะน้อยที่ดีๆจะน้อยใจไปด้วยทีนี้ก็คงไปกันใหญ่ เป็น feel แบบว่าไม่แคร์กันใช่ไหมไม่นั่นนี่นั่นไหมเพราะทุกวันเนี้ยก็ต้องยอมรับว่าเรามีคอนเสิร์ตเรามีงานมีอะไรที่ต้องขายบัตรขายปิดจะต้องมีการสั่งซื้อผ่านทางไลฟ์หรือทางลูกค้าก็ยังจะต้องมีผู้บริโภคที่ดีอยู่ ก็เป็น feel แบบนี้
เราถึงไม่อยากถ้า
ถ้าค่ะ
take action ใหญ่ไปจะกระทบในภาพรวม
ใช่ถามว่าเราลำบากใจไหมเราก็ลำบากใจเพราะเราก็รักทั้งบอสถ้าไม่รักก็คงแบบไม่ไม่พูดตัวเองขนาดนี้หรือองค์กรหรืออะไรเงี้ยแล้วเราแฟนคลับเราก็รักมันก็ต้องหาจุดตรงกลางที่เรารู้สึกว่าเราปกป้องเขาอะในในรูปแบบนี้ไม่ ว่าเราไม่ไม่ใช่ว่าเราไม่รัก แต่หนูว่ามันน่าจะเป็นทางออกที่เรารู้สึกว่ามันดีที่สุดแล้ว ใน
มันแสดง
ใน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 เจนนี้ สำหรับเราเรารู้สึกว่าโอเคบอสเขาเขารักศิลปินแหละเขาเป็นห่วงเขามีความน้อยใจ มีความแบบเออเขาเรียกอะไรอะเสียใจกับคำพูดที่ที่ที่โดนกลับมาเราเราก็เข้าใจเขาแต่ในช่วงนั้นหนูว่าเขาแบบมีความ
โดนมา
sensitive ด้วยแหละ อาจจะด้วยแบบ handle ทำอะไรหลาย ๆ อย่าง ก็มีความเครียดนิดนึง
เบี้ยวแล้วเบี้ยวแล้ว
ขอบคุณ
อ้าวจบไปโอ้ยเจมส์พี่ขอโทษลูก
ขอบคุณ หมดแล้วเนาะ ไม่เบานะ <laughs> ไม่น่าเบาเลย
กดยังไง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 
โอเคโอเค
โอ้ยขอโทษด้วยที่ทำให้